Vielleicht oder kann sein vielleicht oder kann sein สองคำนี้เหมือนหรือต่างกันยังไง และเขาใช้ยังไงนะคะ มาค่ะครูอธิบายให้ฟังค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ German with Onya กลับมาอีกแล้วค่ะ มาแชร์สิ่งที่ครูอรรู้ให้ทุกคนได้ฝึกพูดฝึกใช้งานเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะ อธิบายสองคำนี้ค่ะคำว่า vielleicht แล้วก็คำว่า kann sein อ่ะ มาดูความหมายในภาษาอังกฤษก่อน vielleicht นะคะ หมายถึง maybe นั่นเองนะคะ และคำว่า kann sein นะคะ ก็หมายถึงว่า can be นะคะ สรุปถ้าเราแปลเป็นภาษาไทย maybe ก็คืออาจจะบางทีนะคะ หรือไม่แน่ ไอ้ kann sein มันก็เหมือนกันนะคะ can be ก็คือ เออ มันก็สามารถเป็นไปได้นะ เออ ไม่แน่นะนะคะ คือสรุปแล้วสองคำนี้สื่อความหมายไปในแนวทางเดียวกันหมด ถ้าเราอยากจะพูดหรือใช้ตอบในลักษณะที่บอกว่า เฮ้ย เราไม่แน่ใจ หรือมันอาจจะเป็นไปได้ หรือบางทีหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกัน เช่นนะคะครูอรบอกว่านะคะ Ist Sarah zu Hause? ซาร่าอยู่บ้านไหมถามเพื่อน Ist Sarah zu Hause? นะคะ เพื่อนอาจจะตอบว่า vielleicht เออ บางทีนะคะ เธออาจจะอยู่บ้านบางทีตอบสั้นๆนะคะอ่าหรือถามต่อ oder หรือนะคะ Ist sie auf der Arbeit เฮ้ยหรือเธอจะอยู่ที่ทำงาน เพื่อนอาจจะตอบเราว่า kann sein ก็คือหมายถึงว่า kann sein ก็คือ เออ มันอาจจะเป็นไปได้นะ ก็คือไม่แน่นะ เธออาจจะอยู่ที่ทำงานอ่าหรือเธออาจจะอยู่ที่ทำงานอ่าเห็นไหมคะ การใช้สองคำนี้จริงๆ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะคะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะครูอรบอกว่ามีเพื่อนบอกว่า um, wir gehen heute นะคะ Abend นะคะ ins Kino วันนี้ตอนเย็นพวกเราจะไปดูหนังกันนะคะอ่ะ kommst du auch mit นะคะเฮ้ยเธอมาด้วยไหมเธอมาด้วยไหม เราก็ว่าอืม na ja ich weiß noch nicht โอ้ฉันก็ยังไม่รู้เลย vielleicht นะคะเออบางทีนะคะ หรืออาจจะนั่นเองนะคะ ว่าอาจจะไปนะคะ หรือบางทีนะคะ ถ้าถ้าถาม ถ้าเขาถามมาในประโยคแบบเนี้ยในสถานการณ์นี้เราถ้าเราจะตอบว่าเออบางทีหรืออาจจะหรือไม่แน่ เราก็ตอบใช้คำว่า vielleicht นั่นเองนะคะอ่าแล้วเราก็จะบอกเพื่อนว่าเออ ich melde mich เออเดี๋ยวฉันบอกเออเห็นไหมประมาณนี้อ่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างหนึ่งนะคะ เช่น ซุบซิบกับเพื่อนนะคะ Weißt du เธอรู้ป่ะ Ist นะคะ Sarah schwanger เฮ้ยเธอเธอเธอรู้ไหมว่าเฮ้ยซาร่ามันท้องเหรอ Ist sie เออ ist sie นะคะ schwanger Ist Sarah schwanger เฮ้ยซาร่ามันท้องเปล่าวะเพื่อนก็อาจจะตอบว่า vielleicht ก็คือ เออ อาจจะหรือบางทีนะคะ บางทีเธออาจจะท้อง หรือเราจะตอบว่า kann sein ก็ได้นะคะ ก็ไม่แน่นะ อย่างเงี้ยไม่แน่นะเธออาจจะท้องนะคะ เอาละค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าคำว่า vielleicht หรือคำว่า kann sein นะคะ เราจะใช้คำไหนก็ได้แหละนะคะ สื่อความหมายไปในแนวทางเดียวกันหมดในลักษณะที่เราไม่แน่ใจนะคะ ไม่มั่นใจหรือเราไม่ชัวร์นะคะ หรือมันอาจจะเป็นไปได้อะไรประมาณนี้นะคะเอาละค่ะ เห็นไหมคะ ดูคลิปก่อนจบนะคะ พูดได้ใช้เป็นเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนถ้าชอบนะคะ รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ และอย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ครูด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปดีๆตอนหน้าจ้ะ Ciao.